อันนี้เขาเรียกถนนลอยฟ้าไหมเนี่ยโอ้ยแบบชันมากเลยเนี่ย คือตรงนี้ชันมาก เดินไปก็ไปนะ อันนี้ทางไปเชียงคานนะคะ คือสวยมาก เราคิดว่าเราจะแบบขับมาตลอดทางมันไม่สวยแบบเนี้ย อันนี้เขามันแบบสลับซับซ้อน สวยอะขับรถต้องใช้ยาดมแบบอื่นไหมเนี่ย อะไรเขาลอยฟ้า พักของเรานะคะ วันนี้เรามาพักที่อยู่ชายโขงนะคะ เป็นที่พักเหมือนกึ่งคอนโดนะคะ บรรยากาศรอบที่พักนะคะ ค่าที่พักนะคะ 1,700 บาทโดยประมาณนะคะ รวมอาหารเช้าแล้วนะคะ ที่พักเขาจะให้คูปองมา2ใบเนาะทานได้ทั้งวันปกติจะทาน8โมงถึง10โมงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีจักรยานให้ปั่นเล่นด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปชม ที่พักภายในนะคะ ด้านในนะคะนี่นะคะ สวยไหมคะด้านล่างนะคะ แล้วก็พอเข้ามานะคะ ช่วงนี้ก็ต้องเช็คอินกันหน่อยนะคะ ระเบียบการเข้าพักนะคะ ก็จะมีให้ลงทะเบียน แล้วก็ขอดูใบรับวัคซีนนะคะกฎระเบียบก็มีอยู่เนาะเพื่อความปลอดภัยของผู้เข้าพักนะคะมาเช็คอินแล้วนะคะ ตอนช่วงบ่าย2โมงเนาะนี่เราอยู่ชั้น2ค่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูนะคะ ที่พักสะอาดนะคะ ห้องก็สะอาดแบบสไตล์ออก modern หน่อย น่ารักนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศโดยรอบนะคะ ชั้นนี้จะมี ชั้น2จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ห้องมั้งค่ะ นี่นะคะ ว้าว ติดเสียงรถเข้ามานะคะนี่นะถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนกันนะคะ ห้องที่ภายในที่พักนะคะ มีกีตาร์ด้วยค่ะ ว้าวเดี๋ยวเราจะมาดูห้อง B2 ค่ะ ไม่ได้เอาคีย์การ์ดมานะคะ ฮัลโหล แทนเทนเอ้า ประตูมันหนักนะคะ นี่ค่ะ ภายในห้องพักนะคะ เป็นห้องมินิมอล มินิมอลจริงๆห้องเล็กๆออกงานมาทำด้วยค่ะ โอ้เราต้องมาเที่ยวบ่อยๆแล้วมั้งคะพอเที่ยวปุ๊บงานเข้าปั๊บนะคะ จะเป็นห้องเล็กๆนะคะ พื้นที่เล็กๆ แต่ก็น่ารักดีเนาะใหญ่ ไม่ถนัด ก็จะมีผ้าเช็ดตัวด้วยนะคะ มีทีวีมีตู้เย็นในห้องน้ำกันนะคะ แทนห้องน้ำสะอาดนะคะ ที่พักก็สะอาด เราจองกับ Agoda นะคะ ก็คือ จองสำหรับ1คืนนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ ราคารวมค่าอาหารแล้วน่าจะอยู่ 1,600 หรือ 1,700 เนี่ยแหละค่ะโดยประมาณนะคะ ลองเข้าไปเช็คได้ณวันที่จะเข้ามาพักนะคะ สะอาดดีค่ะ Let's go เราปั่นจนมืดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิวหนึ่ง อีกวิวตอนค่ำคืน เปิดแสงไฟ นี่ขากลับนะคะ ขากลับคือมืดแล้วนะคะ นี่เราปั่นมา กิโล2กิโลได้ ว้าว หอมจุง ไปเราจะปั่นไปถนนคนเดิน ขากลับคือมืดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมถนนคนเดินอีกรอบหนึ่งนะคะ Let's go go ค่ะ ถนนคนเดินตอนค่ำคืนนะคะ เป็นตลาด ถนนคนเดินตลอดทั้งแนวเนาะ มีอะไรกิน
น้ำร้อนๆจ้าทำไว้นี่หน้ารวมนะจ้ะมีกุ้งมีหมึกใส่กรอบหวานฮอทดอกกระยอ50 บาทจ้ะ6 อย่าง 50จ้ะ
10 บาทนะ ตังปะ
อันนี้หมูธรรมดาค่ะไม่มี
งั้นเอาแค่2ไม้
ไม่เอาหมูธรรมดาห้าไม้เลย
มันใหญ่ไป ใครจะไปกินหมด
มันบวมไม่เฉย
โอ้ยมันใหญ่
ไม้ละ20ค่ะอันนี้ไม้ละ10
เออ
บาท
ไม่รู้เรื่อง <laughs> จุ่มจิ้มไปเลย50 บาทจ้าสีหอมๆใหม่ๆ
จ้ะข้าวจีโบราณค่ะ
ร้อนๆข้าวจี่โบราณนะคะ
จ้ะ
ใส่ไข่ด้วยนะคะ
จ้าใส่ไข่ค่ะ
ไม้ละ10 บาท ใครอยากมาชิมหน้าเชียงคานนี่วัดอะไรคะ
ผ้าครกค่ะ
อ๋อวัดท่าคกนะคะ ขอบคุณค่ะ เราเอาจักรยานที่พักมาปั่นตั้งแต่4 โมงตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะ เลาะตามเชียงคานนี่นะคะ
วันนี้วันพ่ออื้อค่ะ
วันนี้วันพฤหัสนะคะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ กำลังดีค่ะ ซื้อข้าวมะขามหวาน สองฝั่งทางเลยนะคะ ตรงนี้จะซาซาแล้วไม่มีร้านค้าแล้วแต่ว่า วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ร้านจะเยอะกว่านี้นะ แม่กงริมโขง อันนี้ร้านซาแล้วนะคะ นกเงียกนกเงียก นี่ก็จะเป็นร้านอาหาร ที่พัก ตอนกลางคืนสวยอะค่ะ
อยากได้ยินคำว่ารักเต็มคำบอกลาไม่ฝันบนฟ้าคงรู้ดี
อันนี้แทมนะคะเจอกีตาร์อยู่ที่พักนะคะ
คืนนี้ฉันจะอยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันรู้ว่าฉันต้องนอนฝันได้แต่ฉันนึกกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาที่ไม่บอกคืนและวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธออีกนานนานนานแต่ก็